สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอานิตยสารรวยๆนะคะเอามานำเสนอท่านผู้ชม ให้ได้รับชม นิตยสารรวยๆงวดประจำวันที่ ยี่ งวดประจำวันที่สิบหกนะคะงวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามานำเสนอให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นนิตยสารรวยๆงวดนี้ เขาจะเด่นห้านะคะเด่นห้าแล้วก็เด่นเจ็ดนะคะ เด่นห้าแล้วก็เด่นเจ็ด สามเกอให้ลูกหลานรวยนะคะ มาห้าสอง ห้าสาม ห้าหกแล้วก็เจ็ด เจ็ดนั้นก็เป็น เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ งวดที่แล้วเขามาหนึ่งสองเนาะแต่ว่าออกสองหนึ่ง มาหนึ่งสองออกสองหนึ่งนะคะ แอดก็ไปเน้นที่ หนึ่งศูนย์เนาะ มาหนึ่งกับศูนย์ ก็เข้าหนึ่งนะคะ ก็เข้าหนึ่ง นิตยสาร รวยรวยงวดนี้ งวดนี้เขาเอาใบแทรกมาให้ด้วยนะคะ นี่คือใบแทรกที่มากับ นิตยสารรวยรวยนะคะนี่ ใบแทรก แอดชอบตรงนี้ก็เลยเอามาวงไว้เนาะที่เลขสอง เลขงวดนี้สี่สองจะเข้าหรือไม่เนาะเก้าสี่สอง อันนี้ใบแทรกเขาให้มา เรามาดูตัวเลขข้างในนะคะข้างในของเลข นิตยสาร รวยรวยกันนะคะ รวยสถานนะคะรวยสถาน รวยสถานมาสี่แปดสี่เก้า สี่ศูนย์ เด่นสี่กับห้าห้าแปดห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์แอดก็มาวงไว้ที่เลข เอ่อ เลขห้าศูนย์นะคะ แต่ว่างวดที่แล้วตัวเด่นเขาเข้านะคะเข้า ท่านไอ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ รวยสถานงวดนี้เด่นสี่กับห้างวดที่แล้วเด่นหนึ่ง นะคะเด่นหนึ่ง นะคะ หลักร้อยเข้ามาหกนะคะ งวดที่แล้วเนาะ งวดนี้หลักร้อยเข้ามาศูนย์นะคะ เด่นสี่แต่ว่าหลักร้อยเข้ามาศูนย์ ท่านชอบตรงนี้หรือไม่นะคะ ถ้ามาสี่ แปดกับสี่เก้านี่แอดคิดว่าเข้า ล่างนะคะนี่ คิดว่าเข้าล่าง เลขจะมาศูนย์หรือไม่ เลขห้าศูนย์ก็สำคัญนะคะ เลขห้าศูนย์ก็สำคัญ เลขศูนย์ ศูนย์ก็มาแรงเนาะอย่างของไอ้เจ็ดเซียนอย่างนี้ ศูนย์นะคะศูนย์มาแรง ต่อไปมาดูตำรามหารวยนะคะ ตำรามหารวยงวดนี้ มืดๆนะคะมืดๆ ตำรามหารวยงวดนี้มาหนึ่งนะคะมาหนึ่งมาเจ็ด มาหนึ่งมาเจ็ดมีหนึ่งสองหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง งวดที่แล้วตำรามหารวย มาหกสองแต่ว่าออกหกหนึ่งเนาะ อันนี้เข้ามาเจ็ด งวดที่แล้วมาหก มาดูเลขในฝันนะคะเลขในฝัน มืดๆเนาะ ตำรามหารวยนะคะ เลขนี้ดูง่ายนะคะดูง่ายนะคะ ดูง่าย ตำรามหารวยมา หนึ่งมาเจ็ด ถ้าหนึ่งมาก็เป็นสี่หนึ่งนะคะสี่หนึ่ง แต่ว่าแอดชอบเลขตรงนี้นะคะท่านชอบด้วยหรือไม่ เนาะเลขตรงนี้ ชอบมาก น่าเอาไปเสี่ยงนะคะ น่าเอาไปเสี่ยงนะคะเลขในฝัน เลขในฝันนะคะ ตัวเด่นเลขในฝันนี้มักจะเข้าเสมอนะคะ แอดคิดว่า สองน่าจะมาเนาะ ถ้าสองมาเลขในฝันนี่ก็เป็นสี่สอง นะคะ สองหนึ่ง สองสอง แล้วก็สองสาม แต่ว่าเข้ามาเต็งที่ สี่สอง แล้วก็สองสอง ถ้ามีทุนน้อยเอาสี่สองไปเลยนะคะ สี่สองสองสี่เนาะ สี่สองสองสี่ ถ้าทุนน้อย เพราะว่าเป็นเลขอยู่ในใบแทรกเนาะ สี่สองสองสี่ เป็นเลขอยู่ในใบแทรก เลขในฝัน เนาะ ตัวเด่น เข้านะคะ งวด งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้ามา มาอะไรเนาะ เลขในฝันงวดที่แล้ว มาแปดไม่เข้านะคะ งวดที่แล้ว แต่ว่าแอดคิดว่างวดนี้เข้านะคะ สี่สองเนาะ เลขในฝัน เลขในฝันนี้เข้า เข้าบ่อยนะคะ งวดที่แล้วออกหกหนึ่งเนาะ แต่ว่าเข้ามาเก้าหนึ่งนะคะ มาเก้าหนึ่ง ต่อไป เลขมหาสนุกมาสี่เก้านะคะ สี่เก้ากับสองเก้า แล้วก็เลยมาขีดไว้ที่เลขสี่เก้า เพราะว่าชอบเลขสี่ สี่นั้นมาแรง สี่เก้าน่าจะเป็นสี่หกด้วยนะคะ สี่เก้าน่าจะเป็นสี่หกด้วย แอดชอบ เลขสี่ หรือจะเป็นสี่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นสี่หนึ่งก็เลขในฝันเนาะ ถ้าสี่หนึ่งก็คือเลขในฝันนะคะ นี่เลขสี่สอง เลขสี่ของไอ ชุด สั่งการนี่มาแรงเนาะ มีสี่สี่ด้วย ชุดสั่งการ ชุดสั่งการนี้ไม่เข้ามาหลายงวดแล้ว หรือจะเข้างวดนี้เนาะ ชุดสั่งการ งวดที่แล้วตัวเด่นเข้า แอดคิดว่าจะเป็นหกเจ็ด เนาะ แต่ว่าออกหกหนึ่งเนาะ มาหกเจ็ดแต่ว่าออกหกหนึ่งงวดนี้มาสี่แปด แอดคิดว่าสี่คงจะเข้านะคะ สี่เข้าแน่นอน งวดนี้ สี่เข้าแน่นอน มาดูชบาทอง ชบาทองนี้มา สามนะคะมาสามดับหนึ่งนะคะ ชบาทองดับหนึ่ง ชบาทองมาสามดับหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ดับหนึ่งบนล่างเนาะ ชุดสั่งการไม่ดับหนึ่งนะไม่มีหนึ่งนะนะคะแต่ว่าแอดชอบ เลข สี่นะคะสี่สองโดยเฉพาะเลขสี่สองเนาะ อาจารย์พระนมทวนก็มาสองล่างนะคะ เก้าบนสองล่าง หรือจะเป็นสี่เก้า ถ้าเป็นสี่เก้านี่ มาล่างนะคะสี่เก้ามาล่างแต่ว่าแอดคิดว่า เป็นสี่หกหรือไม่เนาะ แต่ว่าสี่ก็มาแรงเช่นกัน จะเป็นสี่เก้าหรือสี่หก อ๋อ มาดูสรุปนะคะสรุป สรุป นิตยสารรวยรวย สรุปท้ายเล่ม บนมาสี่กับห้านะคะ บนมาสี่กับห้า มีสี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ด ห้าห้าสองห้าเจ็ด ห้าเก้า ล่างมาสองมีสอง มีหกสองเจ็ดสองแล้วก็แปดสอง มาเก้ามีสี่เก้าหกเก้าแล้วก็ แปดเก้า ท่านชอบตัวไหนคะ แต่ว่างวดนี้ แอดก็อยากให้ท่านเอาตรงนี้ไปพิจารณาดูนะคะ เลข ในฝันนะคะเลขในฝันนะคะ หน้านี้นะคะ ก็ขอให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะถ้าจะให้แอดสรุปนะคะ แอดก็จะให้ท่านเอาเลขในฝันไปพิจารณา กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจง มีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ